คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย ดวงนะคะไม่ตกต่ำง่ายๆเลยค่ะ เป็นคนที่รักเกียรติยศ รักษาศักดิ์ศรียิ่งชีพ ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ มีความเป็นผู้นำสูง รักษาคำพูด มีสัจจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเมตตาเกื้อหนุน โกรธง่าย แต่ก็หายเร็วค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก มีความทะเยอทะยาน รักพวกพ้อง มีเพื่อนฝูงมาก กล้าได้กล้าเสีย ชอบอิสระ แล้วก็เจ้าชู้นิดหน่อยค่ะตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปีขึ้นไปจะมีความเจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมักจะจริงจังกับงานมาก งานต้องออกมาดี ต้องออกมา perfect ถ้าทำไม่ดีไม่ทำ ดังนั้นชีวิตนะคะเลยต้องดิ้นรน สู้ อดทน แล้วก็ค่อนข้าง strong ค่ะ ไม่เจ็บป่วยอะไรง่ายๆ สุขภาพดี มีความกล้าหาญ ตัดสินใจเร็ว คล่องแคล่ว ฉลาด แสนรู้ มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวค่ะแต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยมักจะชอบใจร้อนสักหน่อยนึง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากขัดค่ะไม่ชอบเลย สั่งให้ทำก็ต้องทำ จึงมักทำตัวแผงฤทธิ์ให้กับคนรอบข้าง ไม่ใช่น้อยเลยค่ะ ตอนเด็กๆมักจะเลี้ยงยาก มีปฏิภาณไหวพริบดี ไม่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เรื่องเพื่อนต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ใจนักเลงแต่ก็ไม่ได้เป็นอันธพาล ไม่กลัวใครใครได้เป็นคู่ครองนะคะ ต้องตามอกตามใจสักนิดนึง เพราะว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่คนที่ชอบเอาใจใคร แต่ชอบให้ใครนะคะ มาเอาใจมากกว่าค่ะ เกิดวันจันทร์ จะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดูมีเสน่ห์นะคะ คารมคมคาย ผู้อื่นเห็นแล้วเนี่ยมักจะเมตตาเกื้อหนุน โกรธใครก็โกรธง่าย แต่ว่าหายเร็วนะคะ ขึ้นลงเป็นพักๆ ไม่กลัวใครเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ง้อคนด้วย พูดครั้งเดียวจบ ไม่พูดซ้ำนะคะ รสนิยมดีๆ ทั้งการแต่งกาย แล้วก็เทสในการเลือกคู่ครองด้วยค่ะ ถ้าไม่ได้มากกว่าหรือเท่ากับก็ไม่เอาแน่นอนค่ะอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย ข้างนอกดูแล้วนะคะ แววตาอบอุ่น อ่อนโยน ชวนให้เคลิ้มหลงไหล แต่จริงๆแล้วโคตรโหดเลยค่ะ เจ้าระเบียบสุดๆ ค่อนข้างจะจุกจิกสักนิดนึง มีความรู้จักคิด รอบคอบ สุขุม มักไปอยู่ที่ไหนแล้วค่อนข้างจะอึดอัดตัวเองง่ายค่ะ เพราะว่าติดนิสัยชอบคิดเยอะค่ะโดยลักษณะแล้วนะคะ จะเป็นคนที่คำพูดเนี่ยจะดูเป็นผู้ใหญ่ พูดจานุ่มนวล แต่พูดไม่ได้เชิงที่จะเป็นคนพูดจาเหลาะแหละนะคะ พูดจริง ทำจริง คนจริง ใจแข็งค่ะ แล้วก็มักจะมีคนที่จิตใจเมตตานะคะ ให้อภัยกับคนอื่นๆ ไม่ผูกพยาบาทใครค่ะ มีเสน่ห์ รักใครรักจริง โดยทั่วไปนะคะ มักจะมีดวงชะตาที่ลำบากตอนเด็กๆ แล้วก็จะไปสบายตั้งแต่ช่วงอายุ สามสิบห้า ขึ้นไปค่ะ ว่ากันว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะมีรอยแผลเป็น แล้วก็มีตำหนิขนาดใหญ่อยู่บนร่างกายค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ มักจะพึ่งพาคนรอบข้างได้ค่อนข้างลำบากสักหน่อยนึง อารมณ์เหมือนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น ส่วนใหญ่นะคะ คนใกล้ตัวญาติพี่น้องมักจะมีเรื่องเดือดร้อน แล้วก็ปัญหาเข้ามาให้ช่วยแก้ค่ะ ดังนั้นนะคะกลายเป็นว่าคนอื่นไม่เกี่ยวข้องก็ต้องคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมากกว่ามักจะถูกชะตาจนกลายเป็นพี่น้องกันซะอย่างนั้นและคนเกิดวันจันทร์นะคะมักจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูงมักจะผลักดันตัวเองทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายคนรอบตัวจึงมักเป็นเพื่อนที่มีฐานะที่ดีกว่าหรือตำแหน่งที่สูงกว่าคนเกิดวันอังคารตามเกณฑ์นะคะเขาว่าชีวิตเนี่ยจะมีเรื่องลำบากหนักๆแย่ๆสักสองครั้งขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดร่ำรวยมากแล้วก็ต้องลงมาจากนั้นนะคะจะกลับไปดีใหม่ค่ะเพราะว่าญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายเนี่ยจะชอบนำความเดือดร้อนมาให้ช่วงอายุที่มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ประมาณอายุสามสิบสี่ปีค่ะคนเกิดวันอังคารเนี่ยกล้าบ้าบินกล้าได้กล้าเสียกล้าแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยค่ะอาจจะเรียกได้ว่าสุดโต่งก็ได้อารมณ์เหมือนเล่นไพ่นะคะถ้าไม่เสียหมดตัวก็ไม่ลุกจากวงเลยทีเดียวค่ะกะจะถอนทุนคืนให้หมดถามว่าเสียไหมตอบเลยค่ะว่าเสียหมดกระเป๋าเลยค่ะเชื่อความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ชอบถามคนอื่นว่าถูกไหมดีไหมแต่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละค่ะเป็นคนดุดันตัดสินใจเร็วตรงไปตรงมาบางทีตรงมากเกินไปจนคนรอบข้างเนี่ยเรียกว่าปากหมาค่ะไม่มีจริตนะคะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมจึงมักโดนหลอกได้ง่ายไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะขยันเก่งฉลาดชอบทำตัวเป็นสล็อตนะคะวันๆชอบนั่งแล้วก็คิดคิดคิดนะคะไปเรื่อยๆเลยค่ะนะแล้วก็มักจะอาภัพตอนเล็กๆนะคะเกี่ยวกับครอบครัวค่ะทำให้ต้อง move แล้วก็เดินทางอยู่ตลอดเวลานะจะได้ดีจากที่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะคนเกิดวันอังคารเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นสาย adventure นะคะชอบผจญภัยท่องเที่ยวนะทำให้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนกับมนุษย์มนาทั่วไปเป็นคนที่เอาจริงเอาจังพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ค่อยได้นะคะต้องพึ่งตัวเองค่ะเป็นคนไม่ค่อยมีดวงฟุกๆเท่าไหร่โกรธง่ายหายเร็วเวลาโกรธนะคะก็จะโกรธแบบ over acting ไปเลยค่ะแนะนำให้คนรอบข้างรีบเดินหนีนะคะเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้แต่เดี๋ยวจะดีเองแน่นอนอย่าไปสนใจอะไรมากนะกล้าหาญค่ะไม่กลัวลำบากเลยใจนักรบมากๆโมโหร้ายใจร้อนวู่วามไม่ยอมคนนะคะเป็นคนที่พูดจานะคะเอาใจผู้ใหญ่ได้เป็นอย่างดีค่ะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงชอบอาสาทำงานหน้าใหญ่มีใจเป็นอำนาจพูดแล้วก็ต้องได้ตามที่พูดค่ะคนเกิดวันอังคารผู้ชายนะคะมักจะวาสนาดีกว่าผู้หญิงแต่คนเกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนใจดีนะคะเอื้ออารีต่อคนอื่นแล้วก็จิตใจดีอ่อนโยนค่ะคนเกิดวันพุธเป็นคนพูดจาอ่อนหวานน่าฟังคารมคมคายดีค่ะหนักไปทางเจ้าชู้เลยก็ว่าได้สติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะในทางแกมโกงสักหน่อยหนึ่งมักจะมีการวางแผนนะคะเพื่อหวังผลค่ะออกแนวชั่วร้ายเบาๆแต่ก็น่ารักนะคะเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะเพื่อนแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยมักจะชอบนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เสมอ แนะนำนะคะให้คบคนที่ฐานะมากกว่าหรือว่ามีตำแหน่งสูงกว่าเอาไว้บ้างนะคะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในตัวเองค่ะโดยลักษณะทั่วไปแล้วเนี่ยคนวันพุธนะคะจะเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนตัดสินใจเร็วใจง่ายนะคะไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังไม่ค่อยรอบคอบนะแล้วก็เข้าหาคนอื่นได้ดีค่ะเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาลักษณะสะดุดตาเป็นที่รักใคร่ของคนอื่นค่ะทำให้คนที่อยู่รอบๆข้างเนี่ยมักจะอยู่ภายใต้ control ของคนเกิดวันนี้ได้ง่ายเลยค่ะเจ้าสำอางหลงตัวเองรักสวยรักงามเป็นพิเศษทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะรักใครแล้วเนี่ยรักแบบหึงโหดค่ะนะดูเป็นคนเยอะปากร้ายนะคะพอช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะเริ่มมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะมีความปังเกิดขึ้นในชีวิตจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อินดี้เอามากๆเลยเป็นคนที่มีญาติพี่น้องหรือว่าคนรอบข้างคอยช่วยเหลือแต่มักจะไม่ค่อยยอมรับความช่วยเหลือค่ะนะมักจะเก่งด้วยตัวเองนิสัยเจ้าชู้มักจะพูดจากับเพศตรงข้ามแบบปลายเปิดนะคะทำให้ใครๆเนี่ยก็มโนไปได้ง่ายค่ะว่าคนวันพุธเนี่ยมาแอบชอบแต่จริงๆแล้วอ่อยเฉยๆค่ะคนเกิดวันพุธเนี่ยถือว่ามีบุญวาสนาดีนะคะแต่มักจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆมาขวางอยู่เสมอเลยทำให้ทำอะไรเนี่ยก็เหมือนทำได้ไม่สุดจะดังก็ไม่ดังเปี้ยงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำบุญบ่อยๆค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดีปกติแล้วนะคะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยมักจะเป็นวันที่ดีที่สุดในบรรดาวันทั้งหมดดังนั้นคนเกิดวันนี้น่าอิจฉามากค่ะเป็นคนที่ใจดีค่ะชอบช่วยเหลือคนรอบข้างให้ยืมเงินก็ง่ายนะคะใครมายืมเนี่ยรับรองว่าได้ค่ะใจบุญสุนทานได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้างหรือบุคคลทั่วไปนะทำตัวน่านับถือน่าเคารพวางตัวดีมีแก่นสารค่ะคนจะให้ความเคารพนับถือนะคะแล้วก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาได้เป็นอย่างดีการพูดจาเฉลียวฉลาดค่ะมีสาระนะคะแต่ก็มักจะจู้จี้ขี้บ่นสักหน่อยนึงชอบความเรียบร้อยเป็นคนระเบียบมากเลยค่ะด้วยความที่มีเพื่อนฝูงเข้าหาบ่อยนะคะแล้วก็เป็นคนใจกว้างเนี่ยมักจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมามีปัญหาของคนอื่นเข้ามาให้เราคิดแก้ไขอยู่เสมอเลยค่ะก็พยายามนะคะอย่าเอาเข้ามาเยอะนักค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นคนรูปร่างดีจิตใจดีแต่มักจะอาภัพสักหน่อยนึงนะคะเดินทางโยกย้ายบ่อยมากไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะเดินทางไกลก็จะดีนะคะอายุ สามสิบเอ็ด ปีขึ้นไปจะเริ่มดีเริ่มปังค่ะเก็บเงินเก่งใจเย็นทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นคนน่าคบอีกคนหนึ่งเลยค่ะคนเกิดวันศุกร์เป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะคะเฮฮาปาจิงโกะคิดบวกโลกสวยปากหวานนะคะแล้วก็ชอบให้คนเอาอกเอาใจค่ะเป็นคนขี้น้อยใจ มีความทะเยอทะยานมาก ทำอะไรให้ใครนะคะ ไม่หวังผลตอบแทน แต่บางทีก็เป็นคนขี้เบื่อค่ะ ไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจ คิดจริง ทำจริง พูดจามีเสน่ห์น่าฟัง ทำให้คนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คอยรักใคร่แล้วก็เอ็นดู มีเพื่อนฝูงมากค่ะ จึงมักทำให้เมื่อมีเงินทองเข้ามาเนี่ย มักจะหมดไปกับการเที่ยวสนุก แล้วก็การดูแลเพื่อนฝูงค่ะ ค่อนข้างจะคิดเยอะแล้วก็เซนซิทีฟนะคะ กลัวคนรอบข้างนะคะ หรือว่าคนอื่นจะไม่ชอบ มักจะเจ้าชู้เงียบๆ ไม่แสดงตัวอย่างเปิดเผยค่ะ อ่อนโยน ฉลาด มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีไอเดียแปลกๆอยู่เสมอเลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์มักจะแฮปปี้เสมอ สุขสมหวัง ไม่ค่อยผิดหวังกับเรื่องของความรักค่ะ มักจะมีคนเข้ามาเติมเต็มเสมอ แต่อาจจะมีปัญหานิดนึง เนื่องจากพอคุณมีแฟนเมื่อไหร่แล้วนะคะ ก็จะมีความเป็นซาตานเนี่ยมาจุติทันที หึง หวง แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ จุกจิกจู้จี้นะคะ ส่อง ไอ จี ตามเฟซเนี่ยคือทำทั้งหมดเลย ยังไงก็ต้องเผาๆเรื่องนี้นะคะ ไม่งั้นจะทำให้ความสัมพันธ์ล่อแร่แน่นอนค่ะตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไปจะเป็นช่วงขาขึ้นของคนวันศุกร์มากๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักจะเจริญโชติช่วงชัชวาลค่ะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์นี้นะคะ เหมือนเสือค่ะ หน้าใหญ่ใจนักเลง ขี้โกรธโมโหร้าย รักแรงโกรธแรง เวลาทำอะไรเนี่ยมักจะน็อตหลุดง่ายๆเลยค่ะ พูดจาไม่เกรงใจใคร มักจะทำให้เกิดการแตกหักกับคนรอบข้างได้ง่ายมีทรัพย์สินเงินทองเยอะ มีบริวารเพื่อนฝูงเยอะ กล้าหาญมีน้ำใจ กล้าได้กล้าเสียค่ะ ในบั้นปลายอายุประมาณ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะได้ดิบได้ดีแบบเวอร์วังอลังการเลยค่ะ เป็นคนใฝ่รู้ แล้วก็เป็นคนที่ปรับเปลี่ยนตัวเองตามสังคมได้ง่าย อยู่กับคนที่ดีก็จะเป็นคนที่มีแก่นสาร มีสาระ แต่พอไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่ดีนะคะ ก็จะเข้าป่าเข้าดงเป็นคนไม่น่าคบไปเลยค่ะความรักของคนที่เกิดวันเสาร์มักจะชัดเจนนะคะ เปิดเผย ไม่อายกับการจูงมือควงแขนออกสื่อ แล้วก็กล้าที่จะพูดแบบเปิดเผยเลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์แม้ว่าภายนอกจะดูสดใสร่าเริง friendly นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้กับทุกคน เลือกเฉพาะบางคนค่ะ เฉพาะคนที่เขาสนิทแล้วก็ไว้ใจได้จริงๆเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเข้าใจอะไรง่ายๆค่ะ ไม่ใช่คนอวดร่ำอวดรวย จะเห็นว่าไม่ว่าจะมีฐานะการเงินที่ร่ำรวย แต่ก็มักจะแต่งตัวชิลๆไม่อวดอะไรเลย ดวงของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะ มีดวงที่จะต้องทำงานไกลต่างที่ต่างถิ่นจะดีกว่าค่ะ เดินทางบ่อยๆรับรองว่าดีแน่นอน คนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนดวงแข็ง ใครไปหาเรื่องมักจะพ่ายแพ้ ไม่ก็แพ้ภัยตัวเองเลยค่ะ